สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวการย้ายราศีของพระราหูอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังการพยากรณ์นะคะ ลองมาเช็คลัคนาที่ถูกต้องของคุณกันก่อนค่ะ ไม่นานนะคะ ตรงนี้เพียงแค่สองนาทีโดยประมาณ อันดับแรกให้คุณทราบกันก่อนเลยค่ะว่าในหนึ่งวันสามารถที่จะมีคนเกิดครบทั้ง สิบสอง ลัคนา ไม่เหมือนกับราศีนะคะ ที่จะเป็นช่วงเวลากว้างๆระหว่างเดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาค่ะ ถือว่าเป็นเวลาขึ้นวันใหม่ในทางโหราศาสตร์ ราศีกุมก็จะเริ่มที่ลัคนากุมตั้งนะคะ แล้วก็เว้นระยะไปทุกๆสองชั่วโมงโดยประมาณ ลัคนาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ตามจักรราศีไล่ไปจนครบทั้ง สิบสอง ลัคนาก็จะไปจบที่ หกนาฬิกาของวันใหม่นะคะ จากภาพที่คุณเห็นเรายกตัวอย่างมาหนึ่งวันค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดูจากวันที่แล้วก็เดือนนะคะ เป็นชาวราศีกุม แต่ว่าถ้าเทียบดูจากเวลาเกิดค่ะ สิบสามนาฬิกาห้านาที เขาเป็นลัคนาพฤษภ ฉะนั้นคนคนหนึ่งนะคะ จะมีราศีหรือว่าลัคนาเหมือนหรือว่าต่างกันก็ได้ เวลาเกิดที่ถูกต้องจะเป็นตัวบ่งบอกค่ะ และเวลาที่ห่างกันทุกสองชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้ตายตัวนะคะ เป็นเพียงแค่การกะประมาณคร่าวๆ เพราะว่าความเป็นจริงค่ะ ดาวก็จะมีช่วงที่เดินช้าแล้วก็เดินเร็วไม่เท่ากัน บางวันก็ไม่ได้เป็นไปตามตารางนี้เป๊ะๆนะคะ มีการขยับขึ้นขยับลงได้ ความเป็นจริงของการหาลัคนาต้องหาจากโปรแกรมที่เชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็ต้องรู้วิธีการตั้งค่าอื่นๆประกอบด้วย อันนี้ถือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ให้คุณทราบที่มาที่ไปของลัคนาก่อน การพยากรณ์จากลัคนาค่ะ จึงมีความใกล้เคียงกับคนคนนั้นมากที่สุด เพราะว่าเจาะลึกนะคะ แทบจะทุกชั่วโมงนาที ถือว่าเป็นด่านแรกค่ะ ที่คุณควรจะทราบ คุณจะได้ฟังคลิปให้ใกล้เคียงกับดวงชะตาของตัวเองให้ได้มากที่สุด ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้สั้นๆที่นำมาฝากกัน ไปฟังการพยากรณ์กันต่อได้เลยค่ะ นอกจากการย้ายราศีของพระราหูนะคะ จากภพสหัสช้าเข้าภพกดุมภะ ยังมีดาวอีกสองดวงค่ะ ที่ขยับย้ายราศีในช่วงเวลานี้เหมือนกัน ดาวพุธวันที่ สิบห้า แล้วก็ดาวอาทิตย์วันที่ สิบแปด จากตำแหน่งของดาวนะคะ จะเริ่มทยอยย้ายออกจากภพมรณะ เข้าภพสุภาค่ะ ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่พึ่งที่อุปถัมภ์ การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นหรือว่าพัฒนาความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง การเดินทางไกล ความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา กฎหมายความยุติธรรมแล้วก็ภาพลักษณ์ค่ะ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะคุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ แล้วเจ้าของภพเรือนที่แท้จริงก็คือดาวศุกร์ ซึ่งสถานะตอนนี้นะคะสลับแลกบ้านแลกเรือนกับดาวอาทิตย์ ตรงนี้มีอานิสงส์ในด้านที่ดีบางอย่างค่ะแต่ก็ยังได้รับอิทธิพลในทางลบจากดาวคู่ศัตรูอยู่ ฉะนั้นครึ่งเดือนหลังนี้นะคะหลายๆอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ บางคนอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่ากำลังรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่บางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน วิธีการทำงานบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมสังคมคนรอบข้างบางสถานะก็มีส่วนค่ะอาจจะไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคู่หุ้นส่วนหรือญาติพี่น้องบางคนหรือแม้แต่กระทั่งกับคู่ครองคนรัก บางคนก็อาจจะแค่ห่างกันชั่วคราวนะคะบางคนก็อาจจะต้องจบความสัมพันธ์ไปเลยคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านช่วงของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าบางเรื่องนะคะมันจะต้องแลกมากับการสูญเสียก็ตาม คิดซะว่าอะไรที่มันไม่ใช่ค่ะเมื่อถึงเวลามันก็ต้องหมดวาระของมันไปเอง โดยเฉพาะช่วงที่ดาวเข้าไปอยู่ในภพมรณะนะคะแต่บางอย่างบางเรื่องมันเป็นการจบแล้วดีค่ะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานที่ไม่ใช่หรือไม่ก็จบจากความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควร คุณย่อมที่จะได้พลังชีวิตบางอย่างของคุณกลับคืนมา เราไปดูในการตีความช่วงครึ่งเดือนหลังกันบ้างนะคะหลายๆอย่างมันจะได้ข้อสรุปค่ะไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม มาดูอานิสงส์ในด้านที่ดีของดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ที่เขาสลับตำแหน่งกันค่ะ คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นที่พึ่งเป็นที่หลบภัยให้กับคุณได้ โดยเฉพาะช่วงก่อนหน้านี้หรือว่ากำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ตามค่ะ เพราะว่าดาวยังไม่ได้ย้ายออกไปไหนนะคะโดยเฉพาะคนที่แยกออกไปมีครอบครัวเป็นของตัวเองคุณย่อมที่จะต้องมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควรค่ะ บางคนไปถึงขั้นเป็นการฟ้องร้องมีคดีความหย่าร้าง บางคนก็อาจจะแค่แยกทางห่างกันชั่วคราวค่ะ หรือไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะต้องห่างบ้านไปทำงานที่ไกลๆหรือไม่นะคะคนรักก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล หรือไม่นะคะในอีกความหมายหนึ่งคู่ครองของคุณก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง มีปัญหาในหน้าที่การงานค่ะ ปัญหาครอบครัวย่อมที่จะเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ อาจจะมีนอกเหนือจากที่พูดมานี้นะคะตรงนี้เราจะเชื่อมโยงให้คุณเห็นภาพค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าแยกตัวออกไปมีครอบครัวเวลาที่คุณต้องประสบปัญหานะคะคุณย่อมที่จะกลับมาพึ่งพิงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องได้เสมอค่ะส่วนจะช่วยได้มากหรือน้อยจะช่วยในรูปแบบไหนหรือจะเป็นเพียงแค่กำลังใจ ยังไงคุณย่อมได้จากครอบครัวของคุณ แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างเช่นว่าคู่ที่ห่างกันไปชั่วคราว จะหย่าร้างหรือไม่หย่าร้างก็ตาม บางคู่ก็มีโอกาสกลับมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจกันใหม่ได้ค่ะ กลับมาอยู่กันก็เพราะลูกก็มี เหมือนว่าเป็นช่วงจังหวะของชีวิตนะคะ ที่จะต้องผ่านเรื่องของการจบหรือว่าเลิกลา แต่สำหรับคนที่ยังมีวาสนาต่อกัน ก็สามารถที่จะกลับมาใหม่ได้ค่ะ คนที่เขาหมดวาสนาต่อกันก็ถือว่าเป็นวาระที่จะต้องจบไป ที่เปิดคลิปด้วยเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ก็เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของคู่ครองคนรักคุณ แทนเพศตรงข้ามค่ะ สถานะไหนก็ได้ ไปดูสถานะในเรื่องของอาชีพการงานของคุณบ้างนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเช่นกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ วิธีการทำงานบางอย่างของคุณจะไม่เหมือนเดิม หรือกำลังรอการเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะ บางคนเปลี่ยนงานด้วยความเต็มใจ หรือว่าถูกจ้างออกจากงานก็ได้ บางคนรอการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนทีมงาน บางคนก็อาจจะอยู่ที่เดิมค่ะ แต่ว่าบริษัทมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบระบบการทำงาน เปลี่ยนผู้บริหารก็ได้ ทำให้มีผลกระทบบางอย่างมาสู่คุณนะคะ ที่จะต้องปรับตัวหรือว่าเรียนรู้ใหม่ มีเกณฑ์ของลาภผลบางอย่างนะคะ ที่คุณจะได้รับการหยิบยื่นหรือว่าชี้ช่องทางรายได้เพิ่ม สำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพที่สอง อาชีพเสริมอยู่ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมองเห็นลู่ทางบางอย่าง เจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ก็มีโอกาสที่จะพบคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งร้านค้าที่คุณสั่งของที่ผลิตสินค้าให้กับคุณค่ะ ก็ย่อมที่จะสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ ทั้งหมดนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัวแล้วก็ก้าวต่อไป ผ่านเรื่องหนักๆอะไรมาก็ค่อยๆตั้งหลักตั้งตัวแล้วก็ไปต่อค่ะ อย่างน้อยนะคะ คุณก็สบายใจได้อย่างหนึ่ง ว่าดาวจะทยอยย้ายออกจากภพเรือนที่เสีย แต่ก็ยังไม่ควรประมาทค่ะ คุณเห็นภพเรือนต่อไปที่ดาวศุกร์กำลังจะย้ายไหมคะ นั่นแหละค่ะ ภพมรณะ ยังคงเหลือดาวศุกร์อีกหนึ่งดวงนะคะ ที่คุณจะต้องรับมือ ฟังในด้านที่ดาวให้อานิสงส์ที่ดีกันไปแล้วนะคะ มาฟังในส่วนของดาวคู่ศัตรูกันบ้าง ดาวศุกร์เป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ส่งกำลังถึงกัน ต่อจากนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องรับมือนะคะ เกณฑ์ของการที่คุณจะอยู่ในสถานะจำยอมบางอย่าง ไม่มีอิสระในการตัดสินใจในบางเรื่อง หรือไม่ก็จะอยู่ในภาวะที่ถูกจำกัดอิสรภาพ เช่นว่าถูกเรียกเข้ากรมทหาร หรือไม่ก็บวชเรียนนะคะ อยู่ในสมณเพศ บางคนก็มีคนในครอบครัวค่ะ ที่เจ็บไข้ไม่สบาย คุณอาจจะต้องดูแล ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เป็นอิสระเท่าที่ควร หรือไม่นะคะ ถ้าคุณมีการเดินทางไกล ก็ต้องระวังเรื่องของการสะดุดติดขัดในเรื่องของการเดินทาง เช่นว่าติดหรือว่าถูกกักตัวอยู่ที่ตม.หรือมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างค่ะ ที่มีใครกำลังทำลับหลังคุณ บางคนไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตเท่าที่ควรนะคะ อันเนื่องมาจากเรื่องของการเงินที่คุณจะต้องประหยัด เกณฑ์เหล่านี้ฟังดูเหมือนน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ว่าความเป็นจริงมันเป็นเกณฑ์ที่อยู่กับคุณมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือว่าลืมไปแล้ว เพราะว่าดาวเสาร์ค่ะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเข้ามากุมลัคนา แค่ว่าเกณฑ์เหล่านี้นะคะ มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ว่าช่วงไหนค่ะ ที่มีดาวคู่ศัตรูเข้ามากระตุ้น เพราะว่าดาวเสาร์นะคะ เขาไม่ได้ไปไหน เขาอยู่ตรงนี้ของเขาเฉยๆสองปีค่ะ เดี๋ยวจะขยายความไปทีละเรื่องนะคะ คุณไม่ต้องกังวล รู้ไว้เพื่อป้องกันค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณจนแทบนึกไม่ถึง อันนี้บอกหลักเกณฑ์กว้างๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดกับทุกคนเหมือนกัน เช่นเรื่องของการเข้ากรมทหารหรือว่าเรื่องบทเรียน ก็เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ หรือเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ในสถานะจำยอมบางอย่าง เช่นบางคนนะคะ คุณต้องเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราพยายามที่จะยกตัวอย่างให้เรื่องราวมันเชื่อมโยงกันค่ะ สำหรับบางคนนะคะที่คุณเพิ่งผ่านเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมา อันนี้ก็คือเรื่องของการจำยอมเช่นกัน หรือเกณฑ์ที่คุณจะต้องถูกจำกัดอิสรภาพอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เช่นว่ามีคนป่วยในครอบครัวที่คุณต้องดูแล คุณก็อาจจะไปไหนมาไหนไม่เป็นอิสระเท่าที่ควรค่ะสำหรับบางคน หรือแม้แต่กระทั่งการเดินทางไกล ก็ไปติดขัดอยู่ที่ตม.ก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องที่ไม่ได้เกิดกับคุณไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นค่ะ คุณต้องยึดหลักเกณฑ์เป็นหลักนะคะ ตัวอย่างก็ส่วนตัวอย่าง เพราะว่าเราคงไม่สามารถยกตัวอย่างให้ตรงกับทุกคนได้ และดูแล้วนะคะว่าน่าจะใกล้เคียงกับคนส่วนใหญ่มากที่สุด ก็น่าจะเป็นเกณฑ์ของการที่จะไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตเท่าที่ควร อันเนื่องมาจากเรื่องของการเงินนะคะที่คุณจะต้องประหยัด บางคนก็ประหยัดกับตัวเองมากเลยค่ะ เพื่อที่จะประคับประคองครอบครัว ซึ่งมันสอดคล้องกับพระราหูนะคะ ที่ต่อจากนี้หนึ่งปีครึ่งจะเข้ามาค้นทรัพย์คุณ บางคนที่รู้เกณฑ์นี้ล่วงหน้าอย่างถูกต้องนานๆนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ฟัง S Sister ต่อเนื่องมา เราเตือนตั้งแต่คลิปปีภาพรวม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็เตือนมาเป็นระยะระยะ จนบางทีเรายังกลัวคุณเบื่อเลยนะคะ ว่าจะเตือนอะไรกันนักหนา แต่ว่ามันสำคัญค่ะ เพราะบางอย่างรู้ล่วงหน้าแค่เดือนสองเดือนคุณเตรียมตัวไม่ทัน ซึ่งก็น่าจะมีบางคนนะคะ สามารถที่จะทำตุนไว้ได้บางส่วนพอสมควร บางคนก็หาวิธีเก็บเงินที่ไม่เอาเงินสดไว้กับตัวค่ะ ใช้เท่าที่หาได้ประคับประคองไป ส่วนที่เก็บไว้ก็เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินจริงๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ คุณย่อมอยู่รอดได้แน่นอน แค่ว่าต้องอดทนนะคะ กับการที่จะไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองเหมือนที่ผ่านมา ฉะนั้นคุณจะเห็นแล้วนะคะว่าเกณฑ์ต่างๆที่พูดมามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าคุณไม่ประมาทแล้วก็รับมือได้ทัน หรือเกณฑ์สุดท้ายนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ที่มีใครทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ ตรงนี้ก็กับเฉพาะบางคนนะคะที่คุณมีผลประโยชน์อะไรร่วมกับใคร คุณก็ต้องไปตรวจเช็คไประวังดูให้รอบคอบค่ะ ถ้าคุณจะเดินทางไกล คุณก็ต้องตรวจสอบเรื่องของเอกสารให้ถูกต้องให้พร้อม ไม่ใช่ว่าจะเดินทางไม่ได้นะคะ โหราศาสตร์มีไว้เพื่อวางแผนแล้วก็เตรียมการล่วงหน้าค่ะ อย่างน้อยถ้ามันจะมีเรื่องสะดุดติดขัดได้บ้าง จะได้ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และที่สำคัญนะคะ คุณก็ต้องยึดหลักเกณฑ์ที่เราบอกเป็นหลักค่ะ ตัวอย่างก็เป็นเพียงให้คุณเห็นภาพเฉยๆ และสำหรับดาวอาทิตย์เองนะคะ ก็ยังคงหนีไม่พ้นกับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่ศัตรู ฉะนั้นปัญหาต่างๆอันเนื่องมาจากดาวสองดวงนี้นะคะ ก็ยังคงส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเหมือนกัน ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอค่ะ มีดีก็ย่อมมีเสียนะคะ มาดูในส่วนของดาวสองดวงนี้ที่คุณจะต้องตั้งรับกันบ้าง เขาจะเด่นในเรื่องของการกระทบกระทั่งและก็ความรุนแรง ต้องระวังพวกปากปลาใสน้ำใจเชือดคอไว้หน่อยนะคะ ถ้าใครมาชักชวนหรือว่าโน้มน้าวเอาเรื่องของผลประโยชน์มาหลอกล่อ คุณมองในแง่ร้ายไว้ก่อนเลยค่ะ เพื่อความไม่ประมาท เมื่อใดนะคะที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องให้นึกถึงพระราหูไว้ค่ะ ว่ามีความเสี่ยงที่คุณจะได้ไม่คุ้มเสีย หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ อย่าไว้ใจใครนะคะ เรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือไม่คุณก็อาจจะต้องชะลอเรื่องของการลงทุนไว้หน่อยค่ะ อย่างน้อยก็รอให้ดาวพฤหัสนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณกลับมาเดินหน้าเป็นปกติก่อน และถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ ช่วงนี้คุณจะทวงเงินคืนได้ยากค่ะ คุณอาจจะต้องเพิ่มระดับของการเตือนให้เข้มข้นขึ้นนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆในช่วงเวลานี้ และเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงต่างๆก็เช่นกันค่ะ ต้องตรวจเช็คเงื่อนไขข้อผูกมัดต่างๆให้ดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบได้ และอย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครค่ะ เพราะอาจจะนำปัญหากลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง และในส่วนของดาวพุธนะคะ ที่มีดาวพระเกตเข้ามากระตุ้นอยู่ในภพปุตตะ ตรีโกณธาตุลมถึงดาวเสาร์ ดาวพุธมาจากสองภพเรือนค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและก็มรณะ เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายก็ได้ ถ้าคุณรอข่าวสารหรือว่ารออนุมัติอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็มีความคืบหน้าเข้ามาค่ะ เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือว่าจากที่เป็นพนักงานชั่วคราวรอการบรรจุ คุณก็มีโอกาสนะคะ ถ้าคุณรอผลประกาศอยู่ แต่ก็จะต้องแลกมาด้วยกับภาระหน้าที่ที่หนักมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดาวพุธนี่ยังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การค้า การขาย ในส่วนที่ส่งเสริมนะคะ คุณจะเจรจาต่อรองดี และจะยากอยู่เรื่องเดียวละค่ะ ในเรื่องของการติดตามทวงหนี้สิน นอกนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะใช้เรื่องของการเจรจาหาทรัพย์หารายได้ได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องกังวลใจที่เกี่ยวกับบริวาร ผู้ที่อยู่ในความดูแลของคุณมากเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นหลาน หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณจะต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจได้บ้าง ส่วนสถานะของดาวพฤหัสนะคะ ที่มีพระราหูเข้าไปอยู่ในภพกดุมภะ ซึ่งตอนนี้ดาวเจ้าเรือนก็กำลังจำศีลอยู่ค่ะ เดินผิดปกติไปจนถึงสิ้นปี ถือว่าเป็นช่วงที่พระราหูส่งผลได้อย่างเต็มที่ ตรงนี้เราสรุปสั้นๆเลยนะคะ คุณควรที่จะทำทุกอย่างแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปจนถึงสิ้นปีค่ะ ประคับประคองไปก่อน เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินและก็ลาภผลของคุณโดยตรง ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเราคงไม่กล้าแนะนำแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่มีภาระหนี้สินนะคะ ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อย แต่ว่าอย่างไรก็ไม่ควรที่จะสร้างหนี้เพิ่มนะคะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตด้านใดด้านหนึ่งเข้ามาช่วย หรือไม่ก็ต้องหาเพิ่มค่ะ ไม่ควรที่จะมีรายได้ทางเดียว ลองมองหาช่องทางอื่นๆสำรองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากพระราหูจะค้นทรัพย์คุณแล้ว ก็ใช่ว่าจะจ่ายอย่างเดียวนะคะ เพราะในด้านที่จะหาได้นะคะ คุณย่อมที่จะหาเงินเก่ง หาเงินคล่องด้วยเช่นกัน แค่ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นเองจากพระราหูดลบันดาลค่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องลงมือกระทำ โดยภาพรวมแล้วนะคะ การมาของพระราหูสำหรับพวกคุณย่อมที่จะต้องมีทั้งในด้านที่ดีและเสีย สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกัน แต่บางอย่างนะคะที่คุณทราบล่วงหน้าแล้ว กับเกณฑ์ร้ายต่างๆ ถ้าคุณไม่ประมาทแล้วก็รับมือได้ทัน อย่างน้อยมันช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้อย่างแน่นอน และสำหรับคนที่ฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาที่ถูกต้องของตัวเอง เราจะช่วยคุณตรวจเช็คลัคนาค่ะ ข้อมูลที่ต้องใช้นะคะ ตามตัวอย่างที่คุณเห็น วันที่เดือนแล้วก็ปีพศนะคะ เวลาเกิดที่ชัดเจน ถ้าระบุจังหวัดที่เกิดได้ก็จะยิ่งดีค่ะ ถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน จะไม่สามารถหาลัคนาที่ถูกต้องให้คุณได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ขอความกรุณาส่งข้อมูลของใครของคนนั้นค่ะ อย่าไปส่งใต้ข้อความของคนอื่น เราจะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะคะ ถ้าข้อมูลของคุณมาครบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ติดตามค่ะ หรือผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ก็ยินดีนะคะ เราจะทำแบบนี้เป็นระยะระยะ เราจะดูปริมาณของผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกบททดสอบต่างๆ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในช่วงเวลานี้ และหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ